ผู้ใดมีขี้มูกใสๆมักย่อยอ้อเจาะเอแกะอยู่น้ำหูดังนั่น <laughs> หวัดก็สิคล้ายๆหวัดแต่พี่น้องแต่ว่ามันย่อยอยู่เป็นบ่เป็นล่ำเป็นเป็นเวล่ำเวลานั่นนะหรือผู้ใดมักจามดุๆจามบ่อยๆจามสมะแกะสาจามสมะอ๋อยอย่างนั้นน่ะฟุดฟิตฟุดฟิตอยู่นั่นน่ะ มื้อนี้อีสานบ่เจ้าเอาเคล็ดลับง่ายๆมาบอกนะพี่น้องนะง่ายๆ <laughs> ขอให้เฮ็ดเท่านั้นน่ะพวกอาการที่ว่ามาหายไปผู้ใดเป็นไปเบิ่งแล้วหาแล้วเฮ็ดได้เลย <laughs> ต้นมะกรูด นั่นหมากมัน <laughs> เด็ดเอากิ่งมัน นะ นี่ กิ่งใบ ได้แล้วเอาไปตาก ไปตากแดดนะพี่น้องจับซื่อๆก็หอมหอมฮอดนิ้วมือผมเด้นี่ใบมะกรูดนี่ตากแดดแห้งเรียบร้อยบัดที่นี่ <laughs> ที่นี่ก็เข้าสู่การเฮ็ดการทำเฮ็ดตามเด้อเฮาก็สิบีบสิย่องใบให้มันละเอียดนะพี่น้องเนาะย่องให้มันละเอียดซื่อๆนี่แหละนะครับให้มันเป็นผงเล็กๆน่ะนะให้มันมุนๆน่ะนะ <laughs> ย่องจังซี่แหละพี่น้องย่องให้มันละเอียดนะไอ้พวกนี้ละเอียดแล้วนะ <laughs> นี่ เป็นผงเป็นผง <laughs> แล้วกะหายาซองมาจากโตนึงยาซองนี่นี่ <laughs> นะครับยาซองเอาพวกยายาเส้นข้างในนี่ออกให้เบิดนะพี่น้องนะเขากับบีบี้สิดึงออกนะครับดึงออกให้เบิดนะครับ พวกสายเขียวเนี่ยรู้ได้เนี่ยว่าคิดอย่างอยู่เนี่ยพวกพันล้ำทั้งหลายแหล่เนี่ย <laughs> เจ้าได้นะออกเบิดแล้วนะพี่น้องนะ <laughs> บี้เบิดแล้ว <laughs> แล้วเขาก็เอาใบบักกูดเนี่ยพี่น้องใส่แทนลงไปนะครับคอยยัดไปนะครับคอยยัดไปให้มันเต็มนะครับ ยัดไปเรื่อยๆยัดจังซี่แล้วเขาก็เคาะให้มันลงนะพี่น้องให้มันแน่นนั่นคือว่านั่นแหละครับนะ <laughs> นี่ก็สิแน่นนะครับหรือสิใส่วิธีเอาใบตองกล้วยแห้งนะครับนี่ตองกล้วยแห้งนะครับมาม้วนๆเอาก็ได้นะพี่น้องว่าเป็นอย่างนะครับก็ม้วนใส่คือยังเขาม้วนยาเส้นนี่แหละนะครับก็ม้วนๆเอานะครับซี่แหละก็ธรรมดานี่แหละให้มันเป็นรูปทรงยาสูบคือว่านั่นแหละ <laughs> หอมหอมเลยพี่น้องหอมอีหลีนะครับนี่ก็สิเป็นออกมาอย่างซี่นะพี่น้องแต่ที่นี่เขาก็จุดสูบซื้อทดนั่นเองนะ จุดแล้วก็พ่นออกดังเท่านั้น <laughs> ถ้าคนสูบยาว่าเป็นก็ เบิดคำสิเว้า <laughs> ก็เฮ็ดจังซี่แหละพี่น้องนะสูบเอาซื่อๆนี่แหละนะครับเฮ็ดง่ายๆนะพี่น้องแค่แก้หวัดขี้มูกใสๆย่อยน้ำหูดังนั่น <laughs> หรือว่าจามดูๆจามบ่อยๆนะพี่น้องเอาตามสูตรภูมิปัญญาบ้านเฮานี่ก็หายได้ <laughs> ง่ายนิดเดียวขอแค่เฮ็ดเท่านั้นเองลองเบิ่งบ่เสือนี่สูบแค่ครึ่งโตหรือว่าจากโตนึงจังซี่ก็หยุดย่อยแล้วขี้มูกอ่ะหยุดจามแล้วเรื่องจามน่ะตัดทิ่มได้เลย เจอใบบักกูด กินมันก็สิออกหอมหอมหอมใบบักกูดซื่อๆนะพี่น้องเนาะเพียงเพียงแต่ว่าข้อแค่ให้มันออกดังเท่านั้น พวก <laughs> ขี้มูกพวก อาการคันคันดังน่ะนะมันสิปิดถิ่มด้วยได้เลย <laughs> สุดยอดใบบักกูด